สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวบำนาญแห่งชาติมาแชร์ให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับโดยล่าสุดเพจบำนาญแห่งชาติที่ได้ดำเนินการผลักดันเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับเงินคนละ สามพัน บาทนั้นก็ได้โพสต์ข้อความชี้แจงนะครับว่าผ่านมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ผู้สูงอายุในบ้านเรานะครับยังได้เงินเบี้ยยังชีพแค่หกร้อยบาทเท่านั้นตกวันละยี่สิบบาทซื้ออะไร ก็ไม่ได้ในยุคปัจจุบันนี้เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับหากรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับเพจบำนาญแห่งชาตินะครับได้ชี้ว่าผู้สูงอายุนะครับผ่านมา ยี่สิบ กว่าปียังได้เงินเบี้ยยังชีพแค่หกร้อยบาทตกวันละยี่สิบบาทไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพของผู้สูงอายุในปัจจุบันแล้วนะครับโดยทางเพจได้โพสต์ข้อความหยุดรัฐสงเคราะห์รัฐชิงโชคเดินหน้ารัฐสวัสดิการบำนาญแห่งชาติ อภิวัฒน์กวางแก้วเครือข่ายประชาชนเพื่อสวัสดิการกล่าวในเวทีเสวนาแปดสวัสดิการสังคมไทยภายใต้ระบอบประยุทธ์กับอนาคตรัฐสวัสดิการอนาคตประชาธิปไตยช่วงการนำเสนอโดยตัวแทนเครือข่ายประชาชนในหัวข้อบำนาญประชาชนเส้นทางสู่รัฐสวัสดิการโดยกิจกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งของเวทีขับเคลื่อนรัฐสวัสดิการ สองห้าหกห้า โดยได้กล่าวว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแต่ไม่มีอะไรไปเกินกว่าเดือนละหกร้อยบาทวันละยี่สิบบาทสำหรับผู้สูงอายุคำถามคือเราปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่กับเบี้ยยังชีพแบบนี้ได้ยังไงเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ไม่มีใครหันมามอง ทางเครือข่ายประชาชนเพื่อสวัสดิการเคยรวบรวมรายชื่อเสนอสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกแต่ไม่ได้รับการตอบสนองทำให้กฎหมายข้อนั้นตกไปแต่สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์หยิบยื่นให้เราก็คือการออมแห่งชาติมาในช่วงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เจอกับการรัฐประหารยิ่งดับฝันยิ่งกว่าเดิมทางเครือข่ายก็พยายามรวบรวมรายชื่อให้ครบ หนึ่งหมื่น รายชื่อเพื่อเสนอกฎหมายภาคประชาชนแต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยื่นเพราะยังยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยเพราะประยุทธ์ไม่ได้มาจากประชาธิปไตยแต่มาจากการรัฐประหารมาขโมยความสุขความหวังของประชาชน อีกครั้งหนึ่งก็เริ่มมีความหวังเพราะมีการเลือกตั้งแต่ก็ไปติดกับดักเรื่องรัฐสงเคราะห์เพราะรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ที่เขียนเอาไว้ว่าต้องค้นหาคนจนให้ได้และคุณประยุทธ์เก่งมากในการค้นหาคนจน หาได้ก็ลงทุนกับสิ่งเหล่านี้ไปเพราะฉะนั้นหมดเวลาแล้วที่เราจะไปค้นหาคนจนเราต้องพูดถึงเรื่องสวัสดิการทั่วหน้า อภิวัฒน์ตั้งคำถามว่าพรรคการเมืองมีแผนในการผลักดันกระตุ้นกฎหมายนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไรประชาชนพร้อมมาตั้งนานแล้วสำหรับการเปลี่ยนเบี้ยเป็นบำนาญทั่วหน้าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่จะหยุดส่งต่อความยากจนหยุดสงเคราะห์ยกระดับในฐานะคนให้มันเป็นคนในฐานะที่เขาเป็นพลเมืองไม่ใช่เป็นไพร่เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทำให้คนมันเป็นคนและทำให้ทุกคนมีหลักประกันรายได้อย่างชัดเจน ไม่ใช่มาสามเดือนสองเดือนผ่านบัตรโน่นบัตรนี้เราหยุดเป็นรัฐและสงเคราะห์และหยุดเป็นรัฐชิงโชคมันไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นเลยนะครับก็เป็นข้อความนะครับที่ทางเพจบำนาญแห่งชาติได้โพสต์ชี้แจงนะครับโดยชี้แจงว่าผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผู้สูงอายุในบ้านเราก็ยังได้เงินแค่หกร้อยบาทนะครับชี้วันละยี่สิบบาทมันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วนะครับในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับบำนาญแห่งชาติที่นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ